กระต่าย พรรณนิภางัดหลักฐานฟาดเจอคำถามแซะเรียนจบหรือยังจ๊ะ เพราะที่ผ่านมาต้องเจอทั้งกระแสดราม่าเจอทั้งประเด็นคำถามเกี่ยวกับสถานะการศึกษาถูกส่งเข้ามาผ่านโลกโซเชียลให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆ ล่าสุดศิลปินลูกทุ่งอินดี้ชื่อดังดีกรีคุณแม่ลูกหนึ่งกระต่าย พรรณนิภาได้ถือโอกาสใช้พื้นที่บนช่อง TikTok @กระต่าย_พรรณนิภา โพสต์คลิปวิดีโอตอบกลับคำถามดังกล่าวให้แฟนๆรวมถึงบรรดาขาเมาส์ออนไลน์หายข้องใจ พร้อมกับโชว์หลักฐานการศึกษาให้เห็นกันแบบชัดเจนเต็มสองตาเลยทีเดียว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กระต่ายมาตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยว่ากระต่ายเรียนจบหรือยัง วันนี้กระต่ายจะมาให้คำตอบกันนะคะ กระต่ายเรียนจบปีนี้ค่ะเรียนจบปวส.บริหารธุรกิจนะจ๊ะทุกคนตอนนี้กำลังหาที่เรียนต่ออยู่เด้อค่ะ ส่วนปวช.กระต่ายก็ได้สมัครไว้ตั้งแต่ยังไม่ทันดังเลยค่ะ เรียนระบบทวิภาคีและก็เรียนกศน.ไปด้วยจ้ะ จบมาก็เลยต่อปวส.และขณะที่คุณสามีสุดที่รักอย่างครูไพบูลย์ แสงเดือนเจ้าของค่ายเพลงจวดจัสสตูดิโอก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งเจ้าตัวได้อธิบายเน้นย้ำว่า สวัสดีครับขอตอบคอมเมนต์นี้ครับกระต่ายได้เรียนไหมจ๊ะตอนนี้ คือเห็นฝั่งนั้นว่าเรียนบ่จบจ้าโป๊ะมากตอบเลยครับว่าน้องจบปวส.2 แล้วครับสาขาบริหารธุรกิจครับ น้องเรียนแบบทวิภาคีเรียนกศน.ไปด้วย ตั้งแต่ปวช.จนมาจบปวส.ตอนนี้กำลังจะหาที่เรียนใหม่ปริญญาตรีครับ หลังจากที่ทั้งสองโพสต์ได้ถูกแชร์ออกไปก็มีทั้งแฟนคลับแฟนเพลงรวมถึงชาวเน็ตสายเข้ามาร่วมกดไลค์และแสดงความเห็นให้กำลังใจกระต่าย พรรณนิภา ศิลปินคนโปรดอย่างล้นหลามเช่นกัน ขอบคุณข้อมูลจากสนุก .com